นายกเศรษฐาฉุนสื่อถามปมทักษิณ ย้ำไม่ได้ตั้งเป็นที่ปรึกษา นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันไม่ได้ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวบลูมเบิร์กของสหรัฐว่า จะตั้งนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษา หากมีเรื่องอะไรจะปรึกษาก็ปรึกษาได้ เหมือนกับตนปรึกษาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่หลายท่านก็เกษียณไปแล้ว อดีตนายกรัฐมนตรีก็เข้าไปกราบหลายคน ทั้งนายอานันท์ปันยารชุน นายสมชายวงศ์สวัสดิ์ ตนเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรก และเพิ่งเข้าสู่วงการการเมือง ใครมีความรู้ความสามารถที่ดีก็พร้อมที่จะปรึกษา ตนก็พูดแค่นั้น และในบลูมเบิร์กก็แปลแค่นั้น อย่าไปตีความกว้างกว่านั้นเลย เรื่องพวกนี้จะทำให้เกิดเป็นประเด็นโดยใช่เหตุ ผู้สื่อข่าวถามย้อนว่าประเด็นนี้ถูกตีความในวงกว้าง นายเศรษฐาตอบด้วยน้ำเสียงมีอารมณ์ฉุนเฉียวว่า คุณตีความ คุณอย่าตีความสิครับ คุณฟังที่ผมพูดสิครับ นะครับ เรื่องอื่นมีอะไรหรือไม่ สวัสดีครับ ก่อนชักสีหน้าและเดินออกจากวงสัมภาษณ์ ขึ้นรถเดินทางกลับทันที